สวัสดีครับ ผมอาจารย์ภัทรนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเกมหนึ่งเกม Ori นะครับ มันเป็นเกมที่ดีมากเลยจนผมอดไม่ได้ที่จะต้องมาทำคลิปแนะนำนะครับ มันมีอยู่ 2 ภาคด้วยกัน ภาคแรกเนี่ยคือ Ori and the Blind Forest ภาคที่ 2 เนี่ยก็จะเป็น and the Will of the Wisps แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันด้วยนะครับ ในภาคแรกเนี่ยถ้าเราจะเล่นนะครับ มันจะสามารถใช้คอมที่สเปคไม่สูงมากเล่นได้ เพราะว่าเขาดีไซน์มาประมาณหลายปีแล้ว แต่ภาค 2 เนี่ยต้องใช้คอมที่แรงนิดนึงนะครับ อย่างน้อยก็จะต้องมี CPU i5 ที่มีความแรงสูงหน่อย แล้วก็มีการ์ดจอด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ต้อง GeForce GTX 950 ถ้าใครซื้อการ์ดจอมาใหม่แล้วใส่เข้าไปในเครื่องเราเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมไปอัปเดตเมนบอร์ดด้วยนะครับ ถ้าเมนบอร์ดรุ่นเก่าอย่างเครื่องที่ผมเล่นเนี่ย มันก็จะต้องอัปเดตตัว BIOS ด้วยนะครับ ถึงจะเล่นได้ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้มีอย่างเดียวเท่านั้นครับ แล้วก็ผมจะแนะนำไว้เป็นลิงก์ไว้ให้ก็ได้ เผื่อไปกดซื้อมาได้นะครับ มันคือ Game Sir T4 เป็นจอยที่จำลองเครื่อง Xbox มานะครับ เกม Ori เนี่ยนะครับ เราสามารถจะโหลดจาก Steam ได้เลย ราคาก็ประมาณ 200-300 เท่านั้นเองครับ ถือว่าถูกมากสำหรับคุณภาพเกมแบบนี้ แล้วก็ความสวยงามระดับนี้นะครับ แต่ก็อาจจะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะครับสำหรับผมเนี่ยให้ไปเลย 10 คะแนนเต็มทั้งภาค 1 และภาค 2 นะครับ ภาค 2 กำลังเล่นอยู่ดีมากๆสุดยอดเลยครับ การเล่นของมันนะครับก็จะใช้ปุ่มที่เยอะมากแทบจะครบทุกปุ่มเลยบนจอยสติ๊กของเรานะครับ ในภาคแรกนี้นะครับมันจะใช้ท่าการต่อสู้ได้ยังไม่เยอะมาก ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นดวงไฟดวงเล็กๆที่มันตามเราไปนะครับ เราจะใช้พลังในการโจมตีจากมันได้ แล้วก็มีการกระโดด กระโดดก็มีกระโดดหลายที มีการสไลด์ได้ มีการบินได้ด้วย เวลาต่อสู้ในศัตรูแต่ละตัวนั่นนะครับ มันก็จะต่างกัน อันนี้เขาดีไซน์มาได้ดีมากเลยครับ ในการออกแบบเกมแล้วก็วิธีการเล่นศัตรูจะมีหลากหลายครับ แล้วเราก็สู้ได้หลายแบบด้วย และแน่นอนว่าภูมิประเทศแต่ละฉากเนี่ยมันสวยงามมากๆครับ เป็น 3D ที่ผสม 2D ได้อย่างลงตัวเลย มาดูที่ภาค 2 กันบ้างนะครับ Ori and the Will of the Wisps มันสวยขึ้นเยอะมากครับ แล้วก็มีเรื่องราวที่เพิ่มเข้ามาเยอะเลย มีตัวละครเพิ่มขึ้น มี NPC เพิ่มเข้ามาด้วย ซึ่งภาค 1 ไม่มีนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากจะเล่นภาค 2 เนี่ย ให้ลองไปซื้อภาค 1 มาเล่นก่อน จะได้เข้าใจวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ เพราะว่าถ้ามาเริ่มในภาค 2 เลยเนี่ย มันอาจจะรู้สึกยากนิดนึง เพราะมันมี skill ที่เพิ่มเข้ามาเยอะมากครับ แต่สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ character ของเราเนี่ยนะครับมีความคล่องแคล่วมากๆ ไม่เหมือนกับเกมอื่นๆ เกมใน Steam เนี่ยนะครับก็มีหลายเกมที่ผมได้ซื้อและโหลดมาเล่น แต่อันที่ชอบที่สุดก็คือ Ori นั่นแหละครับ เพราะว่า character หลักเนี่ยเราสามารถจะคุมมันได้อย่างคล่องแคล่วมากๆครับ แล้วก็มีท่าให้เล่นเยอะ และในภาค 2 นี้นะครับเขาได้เพิ่ม detail ต่างๆ เข้ามาเยอะมากครับ แล้วก็มีการใช้โมเดล 3D มากขึ้นมากกว่าภาคแรกด้วย ฉะนั้นมันก็เลยจะต้องใช้สเปคคอมที่สูงหน่อยในการเล่นนะครับ ถ้าใครโหลดมาเล่นแล้วมันหน่วงๆเนี่ยแสดงว่าต้องอัพคอมเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะเป็น CPU การ์ดจอหรือไม่ก็แรม อันนี้ก็เป็นส่วนของแผนที่นะครับ จะเห็นว่ามันมี detail ที่เยอะมากเลย ถ้าเราไม่เคยเล่นภาค 1 มาก่อนเนี่ยอาจจะงงได้นิดหน่อยนะครับ ส่วน skill ก็มีให้เราเลือกใช้เยอะเลยนะครับ มันก็จะเพิ่มช่องสล็อตขึ้นมาเรื่อยๆ ตามเลเวลที่เพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็เราใส่พวก ท่าต่างๆ เพิ่มเข้ามาได้ อย่างอันนี้ก็จะเป็นการยิงแบบรัวๆ ก็ใส่เพิ่มเข้ามา แล้วถ้าสังเกตดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากหรือว่า background เนี่ย เวลาตัว character หลักของเรามันเดินไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันจะมีแสงไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาเก็บ detail มาอย่างดีเลย แล้วก็เวลาต่อสู้ก็จะมีหลากหลายนะครับ ศัตรูมีเยอะมากขึ้น มี NPC หลายตัว และภาคนี้นะครับเขาก็เน้นให้ตัวหลักเนี่ยใช้ท่าได้หลากหลาย มีทั้งการยิงธนู มีการใช้พลัง มีขวานจาม มีการปาหอกไป แล้วก็มีดาบเอาไว้ฟันด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยเท่แล้วก็หลากหลาย แล้วก็ตื่นเต้นกับภาคหนึ่งเยอะเลยนะครับ และส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราจะฝ่าด่านไปในแต่ละจุด มันมีความซับซ้อนแล้วก็หลากหลายมากนะครับ มีการเกาะกำแพงได้ มีการโดด มีการถีบ ลูกไฟได้ มีหมุนตัว แล้วก็ มีศัตรูตลอดทางเลย เราก็จะได้สู้ไปเรื่อยๆนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆทำได้ดีมากเลยนะครับ มี detail มีความสวยงาม ที่ลงตัวไม่ได้ดูแปลกแยกออกมาจากฉากนะครับ อันนี้ก็เป็น NPC ตัวหนึ่ง เราสามารถจะทำ quest ย่อยต่างๆได้ด้วย ซึ่งภาคแรกเนี่ยมันจะไม่มีครับ มันจะเรียบๆเลย ภาค2เนี่ยจะหลากหลายมากขึ้น เราสามารถจะซื้อ skill สามารถจะทำ quest ย่อยได้ แล้วก็ซื้อของได้ด้วยนะครับ ในภาคแรกนะครับมีคนฝรั่งเนี่ยเล่นจบภายในเวลาไม่นานประมาณ 20 นาทีก็จบแล้วนะครับ ในภาค 2 นี้คิดว่าต้องใช้เวลานานกว่านั้นเยอะเลยครับ อย่างน้อยก็ 2-3 ชั่วโมง เพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องมีเนื้อหาที่เพิ่มเข้ามาเยอะมากๆเลย อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือการดีไซน์ character ต่างๆ มีความเป็นเอกลักษณ์ของเรื่องนี้ แล้วก็ดูสวยงามดูโดดเด่นด้วยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยเวลาเราเห็นแล้วมันจะไม่ซ้ำกันเลย ก็ถือว่าดีมากๆครับสำหรับเกมนี้ยิ่งภาค 2 เนี่ยคือสุดยอดเลยครับ แนะนำว่าถ้าใครอยู่บ้านว่างๆเนี่ยแล้วมีตังค์สัก 200-300 เนี่ยลองเข้า Steam แล้วโหลดมาเล่นดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน